ครับสวัสดีครับอยากจะเล่าให้ฟังว่าได้ไปเยี่ยมธุรกิจไทยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา ธุรกิจไทย รวมถึงคนไทยที่ทำงานในธุรกิจของ ต่างชาติ แล้วมีความเกี่ยวเนื่องกับไทยเป็นแบรนด์ไทย อย่างในกรณีล่าสุดเนี่ยไปเยี่ยมสปาเรียกว่าอาสม เป็นเหมือนกับว่าไปซื้อแบรนด์หรือ license จากชีวาสมของไทยนะครับมีพนักงานคนไทยเนี่ย เก้าคนแต่วันที่ผมไปพบอยู่ สี่ห้า คนนะครับได้มีโอกาส พบปะพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมก็จะถามไถ่ว่ามาจากจังหวัดไหนเนี่ย ส่วนใหญ่ ในอาสมเนี่ยมาจากทางทางภาคใต้ของไทยนะครับเป็นลักษณะของแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันถามไถ่เรื่อง ราคาในการใช้บริการก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดีแรมต่อชั่วโมงซึ่งเป็นการนวดหลายแบบนะครับเป็นการนวดแบบ บำบัด มีนวดน้ำมันด้วย แล้วที่สำคัญก็ มีคนไทยเนี่ยนะครับเป็นเป็นผู้บริหารด้วยรวมทั้งเป็นเป็นพนักงานด้วย ถือว่าดีมากในระหว่างที่ เดินไปดูข้างในเนี่ยนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทราบข่าวว่าผมไปเยี่ยมนะก็มาทักทายนิดหนึ่ง แล้วก็บอกว่า ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านทูตมาเพราะว่า เป็นโอกาสที่สำคัญแล้วน้อยครั้งที่จะเห็นแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าหลังจากที่เยี่ยมชมอาสมเนี่ยเสร็จ ขอให้แบบว่าขอเชิญไปพูดคุยด้วยนะครับ ก็เลยเยี่ยมชมกันหลายอย่าง พูดคุยที่สำคัญก็คือว่า ในในการทำธุรกิจสปาเนี่ยนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าต้องมีอย่างอื่นเนี่ยมาผสมด้วยในนั้นเนี่ยมียิมมีห้องยิมนะครับแล้วก็มี personal trainer ด้วยเป็นคนไทยนะครับ ได้รับการศึกษาจาก ประเทศไทย เคยทำงานในประเทศไทยแล้วก็นำความรู้ตรงนี้จากจากประเทศไทยเนี่ยมาใช้ใน ยู เอ อี แล้ว ทางเจ้าของเจ้าของสอบถามว่าเป็นยังไงนะครับเขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะฮะดังนั้นเขาก็จะพยายามโยงต่างๆเนี่ยทั้งเรื่องอาหารเรื่องของ การรักษาสุขภาพเรื่องของการนวดเรื่องของสปาเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับมีคอร์ส คนที่ไปใช้บริการสามารถที่จะ มีเมนูนะครับทานอาหารประเภทหนึ่ง สอง สามตามที่นักโภชนาการ คิดคำนวณไว้นะครับตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า ตัวสปาที่ว่าเนี่ยอาสมเนี่ย ตั้งอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งแตกต่างกับสปาอื่นๆ ที่มีคนไทยทำงานนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหน้าเป็นตาของโรงพยาบาลด้วย เพราะว่าหลังจากที่ผม เยี่ยมชมสปาแล้วเนี่ยได้ไปพบกับผู้อำนวยการของโรงพยาบาล ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาทุกครั้งเวลามีคณะจากประเทศแถบเนี้ย มา ขอดูงานมาเยือนโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะพูดเรื่องนี้ว่า โอ้ดีดีดีจริงๆนะครับ การที่มี ร้านไทยเนี่ยมาอยู่ในนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น attraction อันหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักโรงพยาบาล และเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยมากหลังจากนั้นเนี่ย ทางโรงพยาบาลนะครับ เชิญไปดู facility ต่างๆ ไปดู เรียกว่าห้อง ห้องรักษาพยาบาลเป็นเป็น Royal Suite นะฮะขนาด สี่ร้อย ตารางเมตร ใหญ่มากนะฮะใหญ่มาก สี่ร้อย ตารางเมตร ก็มีเตียงคนไข้ มีส่วนที่สามารถจัดประชุมได้ มีส่วนที่สตาฟหรือว่าเจ้าหน้าที่ สามารถไป ไปบริการคนไข้ที่เป็นระดับ เจ้าหรือระดับประธานาธิบดีที่เดินทางเดินทางมาเยือน ยู เอ อี นอกจากนั้นก็จะมีมีห้องห้อง วี ไอ พี นะห้องห้อง วี ไอ พี ก็จะขนาด ย่อมลงมาหน่อยขนาดประมาณ หกสิบ ตารางเมตร ซึ่งก็ถือว่าใหญ่นะครับ มีส่วนที่เป็นส่วนของคนไข้ ส่วนที่เป็นส่วนของผู้ดูแล แล้วก็ออกไปดู เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ที่ทันสมัยมากๆ เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ คิดว่าราคาประมาณสัก เจ็ด ล้านดีแรมหรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทไทยเนี่ยนะครับ ส่วนห้องแลบเนี่ยห้องแลบก็ทันสมัยมากๆ ห้องแลบนี่สามารถที่จะ ให้ผลออกมา แล้วก็มาโชว์บนหน้าจอได้ พอเดินดูแล้วเนี่ยเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลที่ที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็คิดว่า น่าจะสามารถที่จะร่วมมือกับไทยได้ เพราะว่าไทยมีความขึ้นชื่อในเรื่องของเป็น medical hub medical tourism ของไทยมีคนจาก ในภาคพื้นแถบนี้จากตะวันออกกลางเนี่ยไปรักษาพยาบาลในไทยเยอะทีเดียว ก็ได้ถามไถ่กันกันนะฮะว่า คำถามที่มาจากทางฝ่าย ยู เอ อี ก็คือถามว่า ทำไมยังไม่ค่อยเห็นหมอไทยหรือพยาบาลไทยมาทำงานในต่างประเทศ ซึ่งผมก็ ตอบไปตามความเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าในไทยเนี่ยระบบการรักษาพยาบาลของเราดี ดังนั้นค่าตอบแทนอะไรต่างๆก็ดี บุคลากรทางการแพทย์ของไทย ก็มี มีความชอบที่จะอยู่ประเทศไทยมากกว่าที่จะไป อยู่ต่างประเทศ นี่นี่เป็นเป็นสิ่งที่ ได้ไปพบนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ